สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับร้านแทรกเตอร์ณัฐสาขาสมเด็จนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าเซ็นออกไปกุดศรีนาลายเนาะค่ะลูกค้าเนาะกุดชีนาลายมุกดาหารนะคะ ลูกค้านะ ร้านของเรามีทั้งหมด2สาขานะคะ สาขาแรกนะคะ อยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ สาขาที่2อยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้นะคะรถไถมือสองรถเกี่ยวมือสองบ่ว่าสิเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้เนาะค่ะลูกค้าเนาะหรือว่าสิโทรติดต่อสอบถามก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามานะคะก็เข้าไปเบิ่งใน YouTube หรือว่าในเพจ Facebook ของเราก็ได้เนาะค่ะเนาะ มากันที่ตัวแรกนะคะเป็น L3608 ตัว DT นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของค่ายคูโบต้าเนาะค่ะเนาะตัวนี้นะคะ เก็บสีรอบคันเนาะค่ะเปลี่ยนเบาะใหม่เนาะค่ะแล้วก็ได้ ยางหน้ายางหลังใหม่เนาะค่ะ ตัวนี้ได้อุปกรณ์นะคะ ดันหน้าผ่านพรวนนะคะ ลูกค้านะ ราคาอยู่ที่นะคะ 310,000 บาทนะคะ เป็นรถปี55เนาะค่ะลูกค้าเนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รถไปใส่ในไร่ในสวนก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้เนาะค่ะ เดี๋ยวถ่ายรอบคันให้ดูนะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ลูกค้านะ อยู่ที่ 1,714 ชั่วโมงเนาะค่ะ มากันที่ตัวต่อมาเลยค่ะ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะคะ L3608 นะคะ ตู้แอร์นะคะ เป็นสีมุกนะคะ ตัวนี้เก็บงานมาเรียบร้อยนะคะ ราคาตามสภาพนะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้นะจะได้อุปกรณ์แค่ใบดันหน้านะคะ ราคาอยู่ที่ 290,000 บาทนะคะลูกค้าเนาะ มากันที่ตัวต่อมาเลยค่ะ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L2605 เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่นะคะ 129,000 บาทเนาะค่ะ 129,000 บาท ได้อุปกรณ์นะคะ เป็นเครื่องตัดหญ้ามีเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ มากันที่คูโบต้าเนาะค่ะ KRT 140 พัดนะคะ14แรงนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 115,000 บาท 115,000 บาท ได้เป็นดันหน้านะคะ แล้วก็ตัวตัดหญ้าใหม่เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 115,000 บาทบ่มีเล่มนะคะลูกค้าเนาะ มาต่อกันที่อิซากิรถนอกนะคะรถเก่านอกนะคะตัวนี้นะคะ TS 2510นะคะอิซากินะคะตัวนี้นะคะจะได้อุปกรณ์แค่ใบด้านหน้านะคะ ราคา 60,000 บาทนะคะ สภาพก็โอเคสวยๆเลยค่ะลูกค้าเครื่องแน่นนะคะ ใครอยากได้รถเก่านอกไว้ถ้าใช้งานเนาะค่ะก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้เนาะค่ะ ตัวนี้เนาะค่ะก็เป็นคูโบต้าเนาะค่ะรถเก่านอกเหมือนกันนะคะ L 2000นะคะ ลูกค้านะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่นะคะ60,000 บาทเนาะค่ะอุปกรณ์ที่ได้นะคะ ได้เป็นพาน3เนาะค่ะลูกค้าเนาะ พาน3มากันที่ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้เป็นเส้นโนะนะคะลูกค้าเนาะราคาเนาะค่ะ อยู่ที่55,000 บาทเนาะค่ะลูกค้าเนาะ ตัวนี้นะคะ เป็น L 2201นะคะ ลูกค้านะ5,000 บาทได้แค่55,000 บาทได้แค่ตัวรถนะคะ หรือลูกค้าเนาะค่ะอยากได้อุปกรณ์ต่างๆทางร้านเราก็มีจำหน่ายเนาะค่ะผานยกล่องผานพรวนเนาะค่ะหรือว่าโรตารี่ ของรุ่นต่างๆเนาะค่ะของค่ายต่างๆของทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะคะ ลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์นะคะ 091 นะคะ 861 1191 นะคะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 063 313 0447 นะคะ ติดต่อสาขาสมเด็จโดยตรงนะคะ 062 543 8297มื้อนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณลูกค้าที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่ว่าสิเป็นช่องทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะคะมื้อนี้ก็กราบสวัสดีค่ะ